คุณสนตื่นแล้วเหรอคะ คุณสนหลับไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะเพิ่งมาตื่นเอาตอนนี้เอง แต่เดี๋ยวนวลจะไปเอาข้าวต้มร้อนๆมาให้ทานนะคะ คุณสนไม่ทานไม่ได้นะคะ คุณท่านสั่งไว้ว่าถ้าคุณสนตื่นคุณสนต้องทานข้าวต้ม หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องเป็น นมสดอุ่นๆนะคะ คุณสนเจ็บแผลมากเหรอคะ โถ เดี๋ยวตอนเย็นๆคุณหมอจะมาช่วยให้คุณสนไม่เจ็บแผลนะคะ
หมอจะมา หมอ ผู้ชายที่ฉันเห็นเมื่อคืนนี้คือหมอเหรอ เขาคือผู้ชายคนเดียวกับที่ฉันเอาน้ำให้เขาดื่ม เขาคือหมอ หมอที่เคยมารักษาฉัน
ครับ สวัสดีครับคุณแนะ เมื่อเช้านี้ผมโทรไปหาคุณแอะแล้วนะครับแต่คุณแอะเอาไปก่อน คุณแอะเป็นไงบ้างครับ
แอร์ไม่ค่อยสบายใจเลยค่ะคุณหมอ เล็กอย่างหนึ่งนะคะ คุณย่าแอร์ไม่สบายค่ะ แอร์จะให้คุณหมอมาตรวจดูอาการท่านได้ไหมคะเย็นนี้
ผมเกรงว่าจะไม่ได้นะครับเพราะว่าผม มีนัด มีคนไข้อีกรายนะครับ เอางี้ดีไหมครับ เรื่องไปตรวจคุณหญิงเนี่ยผมจะให้หมอยสพรไปตรวจแทน
คุณหมอให้คุณหมอยศพรไปตรวจคนไข้รายอื่นไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ครับ มันจำเป็นจริงๆครับคนไข้รายนี้เนี่ยผมให้ใครไปแทนไม่ได้ครับขอโทษนะครับคุณแนะจำเป็นจริงๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณแนะ
เฮ้ย นั่งด้วยคนนะเพื่อน ดูท่าทางนายไม่ค่อยสบายใจเลยว่ะ
ที่บ้านมีเรื่องชวนให้ปวดหัวนิดหน่อยวะ
เล่าให้ฟังได้ไหม
ฉันยังไม่อยากเล่าตอนนี้อ่ะ ไม่ใช่จะปิดบังอะไรนายหรอกนะ ฉันเองก็ยังไม่รู้ว่าอะไรที่แน่ชัดอ่ะ
ไม่รู้ว่าเรื่องของเราอ่ะจะเพิ่มความปวดหัวให้นายหรือเปล่า
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องของบ้านนายนั่นแหละเหตุผลที่แม่ของแสงอ่ะไม่ยอมให้แสงคบกับนาย แล้วเพื่อนของแม่เราอ่ะก็ไปรู้เรื่องมาจากไหนก็ไม่รู้ก็เกิดเป็นห่วงเราขึ้นมา เพราะรู้ว่าเราอ่ะชอบน้องนายอยู่
เรื่องอะไรฉันเองก็อยากจะรู้ใช่ไหม
พวกผู้ใหญ่เขาบอกกันว่า ภายในครอบครัวของนายอ่ะคล้ายๆ โทษนะองค์ คล้ายๆสัตว์เดรัจฉาน
ใครอ่ะ มันเป็นยังไงที่ว่าคล้ายๆสัตว์เดรัจฉานอ่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นๆคุณหมอจะมาช่วยให้คุณสนไม่เจ็บแผลนะคะ
เพื่อนของคุณแม่เราอ่ะบอกว่า พอถามรายละเอียดจากคุณบุไลอ่ะ คุณบุไลก็ไม่ยอมบอกอะไรอีก
พวกนั้นคงรู้ว่าคุณพ่อของเรามีจิตใจวิปริตชอบแอบชมโฉมลูกสาวตัวเองในยามดึกดื่น แต่ถึงขั้นเรียกการกระทำนี้ว่าเหมือนการกระทำของสัตว์เดรัจฉาน มันก็ปรักปรำมันมากไปแล้ว
นายคิดอะไรอยู่ หรือนายรู้ว่าเขาหมายถึงอะไรแต่ไม่ยอมบอกความจริงกับเรา
พวกผู้ใหญ่อะยังบอกความจริงกับนายเพียงเท่านี้ไม่พออีกเหรออำนาจ นายไม่ต้องมาคบกับเราหรือไม่ต้องมายุ่งกับน้องสาวเราเลยก็ได้
จะบ้าเหรอ นายก็รู้ว่าเราเป็นเพื่อนรักกัน ถึงบ้านของนายจะเป็นยังไง แต่มิตรภาพของเราสองคนน่ะ ก็ยังไม่สั่นคลอน แต่เรื่องแอนะ ถ้าแอคิดรักเราเหมือนที่เรารักเขาอะ ต่อให้สิบคุณแม่ก็รั้งเราไม่อยู่
ขอบใจเพื่อน แต่เรื่องของความรักอะนะ ฉันเองไม่อยากให้นายทุ่มเทจิตใจจนมากเกินไปนะ
เราเข้าใจ แต่เราก็มีความสุขนะ ที่ได้รักแอะ ถึงแม้จะเป็นรักข้างเดียวก็เถอะ
เดี๋ยวผมจะจัดยาให้คุณหญิงนะครับ คุณหญิงได้พักผ่อนให้เต็มที่
ยานอนหลับนะฉันไม่เอานะหมอ
ไม่ใช่หรอกครับ เป็นยาขยายเส้นเลือดและก็ยาบำรุงหัวใจนะครับ
ไม่เห็นมันจะช่วยอะไรได้แค่ไหนเชียว
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหญิงต้องพักผ่อนให้มากๆ แล้วก็ทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง
แหมถ้าจิตใจฉันจะปลอดโปร่งโล่งใจได้ก็ต่อเมื่อหลานฉันนอนไม่ผวา ไม่รู้ว่ามีใครเข้ามาในบ้านค่ำมืดดึกดื่นแล้วก็ไม่มีใครป้องกันหรือว่ากำจัดให้มันพ้นไปสักที
คุณสนต้องกินยาให้ครบตามที่หมอสั่งนะครับ และต้องทานอาหารให้อิ่มทุกมื้อคุณสนจะได้หายไวๆครับ คุณสนเจ็บมากหรือเปล่าครับ คุณสนไม่เห็นบอกหมอเลยว่าคุณสนเจ็บมากหรือเปล่าหมอจะได้รู้ไงครับว่ายาแก้ปวดที่หมอให้คุณสนเนี่ยพอเหมาะพอดีไหม นี่คุณสนจะไม่ตอบหมอสักคำเลยเหรอครับ
คุณหมอชุสนะเนี่ยฝากให้ผมมาบอกคุณแอลว่าให้ทำใจให้สบายเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ
เอ๊ะ แล้วคุณหมอชุตินาทราบได้ยังไงคะว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านแอร์เมื่อคืน
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าหมอเขาทราบได้ยังไง
แปลกจัง ใครไล่คุณหมอ